ทุกคนเรากำลังจะเข้าซาวน่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นซาวน่าของที่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นนะ ตรงนี้คือเอาไว้อาบน้ำหลังจากซาวน่านะคะ ห้องซาวน่าก็คือห้องนี้ นี่ก็คือห้องซาวน่า แล้วตรงนั้นก็คือที่ทำความร้อน ตอนนี้แฟนกำลังจะเอาน้ำเปล่าราดให้ดูนะคะ
การราดน้ำลงแบบนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับห้องซาวน่าค่ะ เพราะว่าห้องซาวน่ามันจะแห้งมากเวลาใช้ก็จะราดตลอดนะคะ
เวลา
ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมว่าพอราดแล้วมันก็ร้อนขึ้น
ทุกคนออกมาแล้วนะคะ ดูเหงื่อ อันนี้เข้าไปประมาณอาจจะสิบนาทีนะคะ แต่ว่า คือที่ฟินแลนด์เนี่ย ถ้าคุณจะเข้าซาวน่า คุณจะต้องไปแบบ ไม่ใส่อะไรเลย บิกินี่ก็ห้ามใส่ คือมันแบบแปดสิบองศา ร้อนมาก แล้วไม่ใช่ร้อนแบบเมืองไทย ร้อนแห้งๆ จนเราสงสัยว่าเราจะหายใจออกหรือเปล่า เราก็ถามเขาว่ามันมีรูให้หายใจปะ คือมันร้อนแห้งแล้วมันก็จะมีที่ให้ตักราดถ่านนะคะ พอเราตักน้ำราดถ่านอะหายใจไม่ออก มันรู้สึกหายใจไม่เต็มปอด เพราะว่าพอหายใจเข้าไปอะมันก็อากาศร้อน เราก็หายใจเข้าไปมันก็ร้อน หายใจเข้าก็ร้อน หายใจออกก็ร้อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนะคะ หลายๆรอบ หน้ายังเหงื่อออกไม่เยอะ แต่ว่าตามตัวเนี่ยเปียกไปหมดแล้ว ออกมาก็ต้องเช็ดผ้าเช็ดตัวนะคะ ก่อนจะนั่ง ตอนนี้เราก็นั่งแฮงเอาท์จิบเบียร์สบายๆ
วันคริสต์มาสทุกคนต้องใช้งานซาวน่านะคะ ที่บ้านก็เลยแต่งห้องซาวน่าเข้ากับธีมคริสต์มาสแบบนี้น่ารักมากเลยจริงๆห้องนั่งเล่นกว้างมากนะคะ
จริง
แต่เราลืมถ่ายให้ดู
เมื่อกี้ก็คือรอบที่สองนะ ทุกคนดู ดูเหงื่อ คือมันออกมาจากทุกที่ของรูขุมขนเลยอะ
เปียกทั้งตัวค่ะทุกคนคือมันร้อนมาก
ก็คือเปียกแบบนี้เลยทุกคน แต่เราผิวเข้มมันเลยมองไม่เห็น
อันนี้ก็คือนั่งกันประมาณสิบนาทีนะคะ พอเราลูบไปตามตัวเนี่ยก็เหมือนจะมีขี้ไคลติดออกมาด้วย
ทุกคนตอนนี้เราก็คือ ออกมาพักข้างนอกนะคะ ข้างนอกที่แปลว่าข้างนอกเลย ข้างนอกบ้านเลย
นี่ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ หลังออกมาจากซาวน่าแล้วก็ออกมานอกบ้านเลยคนให้สังเกตแฟนเรา
ทุกคน
คือมันจะมีควันออกมาจากตัวแฟนเราตลอดเวลา แต่ของเราไม่ค่อยมีนะคะ
แต่
น่าจะเพราะร่างกายเราทนความร้อนได้มากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
Can't go back.
ยังมาก็ไป
Mm.
แฟนขี้อายไปแล้วไปแล้ว เพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้เพื่อนบ้านก็มองเห็นได้นะคะป่ะ ทุกคนหลังจากที่เข้าซาวน่าแล้วก็ออกไปข้างนอกเลยทันทีนะคะ ข้างนอกไม่หนาวเลย คือปกติเวลาที่เราออกไปอ่ะ มันจะหนาวใช่ปะแต่พอเราออกไปหลังจากที่มันเป็นซาวน่า คือเหมือนตัวเราร้อนแล้วก็เดินไปข้างนอก มันกลายเป็นแบบอืมอะไรอ่ะ ไม่เห็นหนาว ชิล ชิลมาก อันนี้เราก็ทำเสร็จกันแล้วนะคะ เราจะเตรียมซาวน่าให้สำหรับคนต่อไป เราก็เติมน้ำในถัง แล้วก็เอาไม้ใส่เข้าไปในเตาฟืนนะคะ สรุปวันนี้นะคะ ก็เข้าซาวน่าไปทั้งหมดสามรอบ ดูเหงื่อ รู้สึกเหมือนทั้งร่างกายมันได้หายใจ คือตอนเข้าไปอยู่ข้างในอะเรารู้สึกหายใจไม่ทั่ว แต่ว่าแฟนเราไม่ได้รู้สึกนะคะ แล้วทีนี้พอเราออกมาใช่ปะมันเหมือนแบบ อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยรูขุมขนทางร่างกายเราอะคือเหมือนตอนอยู่ข้างในมันเปิดแล้วพอออกมา มันเริ่มกลับเป็นปกติ มันเหมือนแบบรูขุมขนเราได้พักอะเหมือนร่างกายเรามันก็ได้หายใจไปด้วยอะรู้สึกดีมากๆ เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงคิดว่าเข้าซาวน่าแล้วมันผิวดี อยากรู้ว่ามันผิวดีจริงไหม เพราะว่าอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะช่วยให้ผิวดีมาก เพราะแบบ ทางร่างกายมันได้หายใจอะ ชอบค่ะ